ปี 2565 ได้งบไป 200,000 กับ 3,000 ล้าน วิสัยทัศน์ครับของกระทรวงกลาโหมบอกว่ามีศักยภาพทางทหารที่ทัดเทียมกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในปี 2570 ถามว่าจะเร่งรีบนะครับไปพัฒนาอาวุธพัฒนาศักยภาพของกองทัพไปทำไมครับวันนี้เนี่ยไอ้ที่เร่งรีบเนี่ยนะครับต้องจัดการกับโควิดครับไม่ใช่เร่งรีบพัฒนากองทัพ ท่านประธานดูครับ กองทัพบกเนี่ยได้งบประมาณไป 99,377 ล้าน มีงบลับ290 ล้านกองทัพเรือได้งบประมาณไป 41,000 ล้าน มีงบราชการลับ62 ล้าน กองทัพอากาศครับได้งบทั้งหมดไป 38,000 ล้านมีงบราชการลับอีก30 ล้าน สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมได้งบไป 9,100 ล้านมีงบราชการลับ32 ล้าน กองบัญชาการกองทัพไทยครับ ได้งบไป 14,000 ล้านมีงบราชการลับ55 ล้านรวมทั้งสิ้นในพรบงบปี65เนี่ยมีงบราชการลับไป470 ล้าน ตรงนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วยเนี่ยท่านต้องชี้แจงครับว่าไอ้งบพวกนี้เนี่ยทำไมมันต้องเป็นงบลับทำไมมันเปิดเผยไม่ได้ครับท่านเอาไปทำอะไรครับ ถามสิครับว่าก็ท่านบอกว่าท่านบริหารโปร่งใสนะครับพอไม่มีการตรวจสอบเนี่ยท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยท่านต้องชี้แจงครับท่านไปตั้งงบรายการลับไว้ทำไมเยอะแยะครับ ถัดไปครับ ท่านประธานดูสิครับว่า ใน3เหล่าทัพเนี่ย ตั้งงบประมาณไปเนี่ยนะครับ 200,000 กับ 3,000 ล้านเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างครับท่านประธานนะ กองทัพบกนะครับ ปี65เนี่ยนะครับ จะมีรายการใหม่4รายการครับ เป็นวงเงินทั้งสิ้น 4,400 ล้าน แล้วก็มีงบอันเก่านะครับ ที่ผูกพันตามมาตรา41อยู่24รายการนะครับทั้งหมดเนี่ย 22,657 ล้าน ปี65นะครับเนี่ยไอ้ที่ผูกพันเดิมเนี่ยอยู่ 9,400 กว่าล้าน ท่านประธานครับ หน้าถัดไปฮะ ท่านประธานดูสิครับว่าผมก็ไปดูครับท่านประธานนะว่า ในภาวะอย่างนี้นะครับประเทศกำลังเดือดร้อน ประชาชนนะครับ ล้มตาย แล้วก็อดอยากอย่างนี้นะครับปรากฏว่ากองทัพบกครับ เอาเงินไปซื้อ ยานเกาะล้อยางครับ ปี63ถึง65 4,515 ล้านเนี่ยไอ้รถถัง ล้อยาง Stryker นะครับเนี่ยตามรูปนี้นะครับท่านประธานนะรูปเนี่ยรูปจริงเลยผมยืนยันครับ แล้วก็มี โครงการจัดหาเฮลิคอปเตอร์นะครับ AH6i เนี่ยนะครับ ปี64ถึง66วงเงินอีก 4,226 ล้าน ผมต้องเรียนครับท่านประธานครับโครงการพวกนี้นะครับ ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยโครงการพวกนี้ถึงแม้ท่านบอกว่ามันเป็นงบรายการผูกพันแต่ท่านต้องตั้งงบปี65เนี่ยไปจ่าย ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าท่านเนี่ย สามารถเลื่อนได้ชะลอได้ครับผมเรียนท่านประธานครับว่าไอ้อาวุธพวกนี้มันต้องไปตรวจรับกันต่างประเทศมันต้องไปฝึกนะครับมันไม่อยู่ๆท่านจะใช้ได้แล้วตอนนี้มันเดินทางไม่ได้ท่านก็สามารถชะลอไปได้ครับ ที่อย่างนี้ครับท่านไม่ยอมชะลอ ถัดไปครับไปดูกองทัพเรือครับ กองทัพเรือครับท่านประธาน มีงบอันใหม่นะครับที่จะทำใหม่เนี่ย ปีนี้นะครับรายการใหม่เนี่ย65นะครับ 4,100 ล้าน แล้วก็มีของเก่าเนี่ยครับ11รายการที่ผูกพันเดิมมาอีก 45,175 ล้านเป็นรายการที่จะต้องใช้ในปี65นะครับ 4,854 ล้าน ท่านประธานครับดูกองทัพเรือครับ เอาไปทำอะไรครับท่านประธานฮะ ไปซื้อครับ จัดหา เรือ LPD ก็คือเรืออเนกประสงค์สำหรับยกพลขึ้นบกขอรูปหน้าถัดไปฮะ เนี่ยท่านประธานครับเรือลำนี้นะครับเป็นเรือยกพลขึ้นบก เรือลำนี้ทั้งหมดนะครับ 6,185 ล้าน ถามว่ามันมีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรครับ ที่จะต้องไปซื้อในภาวะแบบนี้ไอ้ตรงนี้นะครับมันชะลอขอเลื่อนเขาไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งจ่ายเงินเขาก็ได้นะครับแล้วตอนนี้ ประเทศจีนเนี่ยท่านก็เดินทางไปไม่ได้นะครับเพราะว่าประเทศเขาก็ยังไม่ให้ท่านเนี่ยเข้าไปฝึกเข้าไปรับหรอกครับ และอีกอันหนึ่งครับเรื่องนี้สำคัญมากครับท่านประธานนะ ก็คือโครงการจัดหาเรือดำน้ำ ใหม่นะครับอีก2ลำ ที่ยังไม่มีการลงนามในสัญญาเลยนะครับ จากประเทศจีน 22,500 ล้าน ท่านประธานครับท่านประธานดูหนังสือครับท่านประธาน ที่ เรื่องหนังสือเนี่ยผมรับรองครับท่านประธานฮะ หนังสือของกองทัพเรือครับ เมื่อวันที่31สิงหาคมครับ เรื่อง การปรับลดงบประมาณการจัดหาเรือดำน้ำจำนวน2ลำ เรียนประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณปี 2564 สภาผู้แทนราษฎร บอกว่าเนื่องจากมีสถานการณ์การระบาดของ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ กองทัพเรือพิจารณาโดยรอบคอบแล้ว เพื่อให้สอดคล้องกับความจำเป็น ตามภาวะการของประเทศในปัจจุบัน กองทัพเรือตระหนัก ถึงประเด็นดังกล่าวขอปรับลดงบประมาณในการจัดหาเรือดำน้ำจำนวน2ลำ ในปีงบประมาณ 2564 ทั้งหมด คงเหลืองบประมาณ0 บาท เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศไทย ต่อประเทศชาติขอแสดงความนับถือนะครับพลเรือโทธีรกุลกาญจนะปลัดบัญชีฐานเรือทำการแทนผู้บัญชาการฐานเรือ ท่านประธานครับ กองทัพเรือครับทำหนังสือมาถึงประธานกรรมาธิการ ขอยกเลิกเองครับเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติแล้วปี 2565 เนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยคุณประยุทธ์เนี่ย คุณไปไหนมาฟังผมแล้วก็มาตอบหน่อยดิ ก็เขาบอกเขาไม่เอาเขาบอกเขายกเลิกเพราะประเทศเนี่ยจำเป็นเดือดร้อน ปีนี้เนี่ยโควิดมันหนักกว่าปีที่แล้วอีกแล้วท่านไปตั้งให้เขาทำไมท่านเป็นคนเซ็นไปขอ สำนักงบเซ็นไปขอ คณะรัฐมนตรีให้เขาทำไมพลเอกประยุทธ์อ่ะท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมท่านช่วยมาตอบหน่อยดิ อย่างเงี้ยเนี่ยท่านบริหารประเทศอย่างเงี้ย นะครับใครเขาจะให้ไว้วางใจท่านบริหาร ถัดไปครับกองทัพอากาศเนี่ย ปีนี้นะครับ 38,000 ล้าน งบซื้อใหม่ปี65ครับ 1,931 ล้านเป็นอะไรบ้าง ยังไม่ทราบครับ แล้วก็ไอ้ผูกพันเดิมเนี่ย22รายการนะครับ 32,000 กับ50 ล้านปี65นะครับอีก 8,000 ล้าน ถัดไปครับท่านประธานฮะ ผมก็ดูครับท่านประธานฮะว่า ขอสไลด์ถัดไปฮะว่ากองทัพอากาศเนี่ยเอาเงินไปทำอะไรครับ ไปซื้อเครื่องบินโจมตีเบาครับรูปนี้เลยนะครับเนี่ย ชื่อ B-Fast T6C นะครับเนี่ย นะครับอีกฝูงหนึ่งครับ 4,500 ล้าน ทั้งที่โครงการพวกนี้ท่านประธานมันยังชะลอได้ครับติดต่อได้เพราะว่าวันนี้ท่านซื้อกับของต่างประเทศของอเมริกาเนี่ยท่านก็ไปประเทศเขาไม่ได้ นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับท่านประธานครับเหลือเชื่อไหมท่านประธาน กองทัพอากาศครับมีโครงการจะไปปฏิบัติการในห้วงอวกาศครับเนี่ย บอกว่าไอ้ Space Domain ความทรงพลังเหนือขอบฟ้าครับ เนี่ยอีก 1,470 ล้านครับท่านประธาน อันนี้ระยะหนึ่งนะครับและยังมีระยะ2ปี65ถึง67ระยะ3นะครับปี67ถึง69ระยะ4 70ถึง72อย่าเพิ่งไปนะครับอวกาศมาเอาชนะโควิดก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยประชาชนเขากำลังเดือดร้อน ท่านประธานครับขอสไลด์ถัดไปฮะ ผมจะสรุปอย่างนี้ครับ งบประมาณปี65เนี่ย ของประยุทธ์เนี่ยนะครับ วัคซีนเนี่ยไม่แน่นอนครับ แต่รถถัง เครื่องบินรบและเรือดำน้ำมีแน่นอนครับ ดังนั้นเนี่ย ผมขอเรียกร้องครับว่าถ้าท่านสมาชิกเนี่ยได้ฟังการอภิปรายแล้วเห็นว่างบประมาณเนี่ยที่จัดนะครับ มันไม่ได้ตรงตาม ความต้องการของประชาชนเกิดประโยชน์กับประเทศชาติเนี่ยท่านก็คว่ำนะครับงบประมาณเนี่ยแล้วจะได้ ให้เขาไปทำมาใหม่ครับขอบคุณครับ